วิธีเนียนกินฟรีที่ร้านอาหารแบบไม่ต้องจ่ายเงิน step แรกนะครับเข้าร้านอาหารนั้นแล้วสั่งเมนูที่ถูกที่สุดของที่นั่นก่อน step ที่ 2 หาที่นั่งในร้านแล้วก็นั่งกินครับระหว่างนั้นเราก็แอบมองโต๊ะคนอื่นด้วย ต้องคอยสอดส่องครับว่าโต๊ะไหนลุกไปแล้วมีของเหลือที่โต๊ะเหลืออยู่บ้าง สูตรนี้ใช้กับร้านที่นักท่องเที่ยวหรือคนต่างชาติเยอะนะครับเพราะคนพวกเนี้ยกำลังทรัพย์จะเยอะแล้วเขาจะซื้อเยอะจนกินเหลือ มาสู่ step ที่ 3 ครับพอมีคนลุกออกไปจริง ๆ เราก็แอบดูเลยว่ามีของที่โต๊ะเหลืออยู่ไหมอันนี้เห็นไก่อยู่ พอเห็นว่ามีของเหลือเราก็แอบรีบลุก เนียนไปนั่งแทนที่เลยครับ แล้วเราก็สวมรอยกินต่อเลยทำเป็นนั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเราเป็นเจ้าของโต๊ะนี้แต่ต้นครับ
อยากได้ขนมฟรีไหม
เอา
หนมน้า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 